สวัสดีครับผมอยู่ช่องน้องกำไรและน้องถุงเงินนะครับ คลิปนี้พามาดูความน่ารักของน้องหนูแดงและก็หนูขาวนะครับ บรรยากาศในยามเช้าๆนะครับ ก็จะพากันนอนอยู่นะครับ หลบละ หนูขาวไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ หนูแดง มาชมความน่ารักของน้องหนูแดงนะครับ นี่น้องหนูแดงนะครับ บรรยากาศในยามเช้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ส่วนหนูขาวนะครับ หนูขาว สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่เร็ว ขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่ทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม